กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศกลับมาพบกับดาอยากด่าตอน อยากเป็นไทยหรืออยู่ใต้ตรีนเผด็จการพี่น้องคะวันนี้ทนกันอยู่ได้ยังไงคะไอ้เลนะคะไอ้ตะเหี้ยควายเลผู้นำปล้นอำนาจประชาชนออกมาประกาศว่าจะซื้อเรือดำน้ำ สามหมื่นหกพัน ล้านโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง สามหมื่นหกพัน ล้านในขณะที่เสือกบอกว่าเงินไม่มีภาษีเก็บไม่เข้าเป้าส่งออกติดลบก็เลยไม่มีภาษีจะแดกจะผลาญ แล้วยังไงคะงบประมาณทุกๆกระทรวงไม่พอใช้ของงบกลางของงบกลางบ่นชิบหายตายห่าเลยแล้วมึงบอกไม่มีเงินแล้วมึงเสือกซื้อทำไมไอ้เรือดำน้ำ สามหมื่นหกพัน ล้านสามลำลำละ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยแล้วพี่น้องรู้ไหมคะซื้อจากจีนค่ะซึ่งเพิ่งจะผลิตเรือดำน้ำออกมาขายประเทศปากีสถานเป็นประเทศแรกและประเทศไทยเป็นประเทศที่สอง คุณภาพเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นอกจากนั้นนะไอ้เหี้ยกูขอบอกเลยเถอะไอ้เรือที่ชื่อเรือไอ้เรือรบหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยนะจอดอยู่ในเขาเรียกอะไรนะจอดแดกสนิมอยู่กลางทะเลเนี่ยนะต่อท่อสมอแดกสนิมเนี่ยนะเอาไว้ทำอะไรมึงเคยเล่นออกไปรบหรือยังนอกจากจอดให้เด็กๆเนี่ยนะไปถ่ายรูปในวันเด็กและอีกลำหนึ่งเขาเรียกว่าเรือรบอะไรนะเรือบรรทุกเครื่องบินบรรทุกเครื่องบินแฮร์ริเออร์ค่ะซึ่งเป็นเครื่องบินที่บินแบบนี้นะคะแล้วไปไม่ใช่บินรันเวย์ไกลๆค่ะตอนนี้แฮร์ริเออร์ตกรุ่นค่ะล้าสมัยใช้ไม่ได้ ไอ้ควาย กูถามมึงหน่อยมึงซื้อเรือดำน้ำเนี่ยนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะเราจะรวมอาเซียนเป็นหนึ่งเดียวกันมึงจะเอาเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินเรือต่างๆนี่ไปรบรบกับพี่น้องในอาเซียนเนี่ยนะที่กำลังจะสร้างความยิ่งใหญ่ของอาเซียนเพื่อที่จะต่อรองกับโลกในทุกๆผลประโยชน์ของประเทศชาติในอาเซียนไอ้ควายพี่น้องคะถ้าไม่ซื้อเรือดำน้ำ สามหมื่นหกพัน ล้านนะคะพี่น้องจะได้อะไรบ้างยกตัวอย่างให้ฟังเลยค่ะว่าผ่าตัดหัวใจเนี่ยนะคะ ผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจของพี่น้องประชาชนด้วยเงิน สามแสน บาทนะคะจะผ่าได้ ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนและถ้าเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่มึงยกเลิกไปเนี่ยนะสามสิบบาทผ่าตัดหัวใจได้ทุกคน พี่น้องคะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะส่งนักเรียนเรียนเป็นปริญญาเอกหลักสูตรหนึ่งปี ราคามูลค่าของการเรียนเนี่ยนะคะหนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยนะส่งเด็กเรียนได้ถึง สองหมื่นสี่พัน คนหรือจะช่วยซื้อข้าวนะคะของเกษตรกรชาวนาตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะก็จะซื้อได้ถึงสองล้านสี่แสนตันอ่ะลดภาษีรถคันแรกให้กับประชาชนที่จะมีรถนะคะ หนึ่งแสน บาทก็ลดได้นะคะ สามแสนหกหมื่น คันอ่ะให้งบอาหารกลางวันเด็กๆนะคะยี่สิบบาทก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านมื้อหรือไปซื้ออาหารกลางวันให้เด็กประถม ห้าแสน คนจะได้ สามพันหกร้อย มื้อหรือว่ากินทุกวันในเวลาสิบปีโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งสิบปีไอ้ควาย แล้วยังไงคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะที่ได้กันคนละหกร้อยสามารถจ่ายได้ถึงหกสิบล้านครั้งหรือว่าจ่ายให้ พี่น้องของเรานะคะที่เป็นผู้สูงอายุสิบล้านคนในเวลาหกเดือนสิบล้านคน สมทบทุนกองทุนหมู่บ้านประเทศไทยมี เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า หมู่บ้านด้วยงบหมู่บ้านละ สี่แสนแปดหมื่น บาทหรือจะให้เป็นงบพัฒนาตำบลที่มีอยู่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลก็ให้ได้ตำบลละถึง สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่น บาทอ่ะ เด็กๆไม่ได้รับแจก แท็บเล็ตใช่ไหมนี่เลยนะคะซื้อ iPad ดีๆนะคะครอบคลุมจำนวนนักเรียนม สี่ ถึงม หก ทั้งประเทศเอา Apple เลยนะรุ่น Air สอง ความจำ สิบหก กิกะไบต์สามารถซื้อให้พี่น้องได้ให้ลูกหลานเราได้นะคะถึง สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่น เครื่อง ถ้าเอาไปสร้างโรงพักที่ไอ้ประชาธิปัตย์ขอรับชั่นสร้างไม่เสร็จ สามร้อยเก้าสิบหก แห่งนะคะ มึงใช้งบไป ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านสร้างไม่เสร็จสามร้อยเก้าสิบหกแห่งงบ สามหมื่นหกพัน ล้านสามารถสร้างใหม่ซ่อมใหม่ได้ถึงหกรอบหรือสร้างโรงพักใหม่ไปเลยได้ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า แห่งโอ้ยพี่น้องคะถ้าอยากได้เช็คชาติชั่วเช็คช่วยชาติ สองพัน บาทนะคะสามารถแจกได้ถึงสิบเก้าล้านคนอ่ะไปสนับสนุนความเจริญของประเทศชาติด้วยสนับสนุนงบให้สภาวิจัยแห่งชาตินะคะ ให้โครงการละหนึ่งล้านก็จะให้ได้ถึง สามหมื่นหกพัน โครงการฟังแค่นี้แล้วเป็นยังไงไอ้ควายเหล่ทุกวันนี้เนี่ยนะประชาชนยากจนชาวนาชาวไร่ยากจนข้นข้นแขนแล้วนอกจากนั้นฆ่าตัวตายก็มีวันนี้ข้าราชการเป็นโจรปล้นร้านทองแล้วยังไงคะ พี่น้องประชาชนคุณจะลุกมาเรียกร้องอธิปไตยให้กับตัวเองได้หรือยังอยู่ภายใต้เผด็จการมันสั่งคุณทำอะไรคุณก็ต้องเป็นเป็นอย่างนั้นด้วยมาตรา สี่สิบสี่ แล้วที่สำคัญนะคะโปรดฟังแม่ลูกจันทร์ไทยรัฐได้เขียนบทความลงไปในไทยรัฐเมื่อวันสองวันมานี้นะคะว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งเมื่อ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ว่าทะเลอ่าวไทยเป็นทะเลตื้นเรือดำน้ำถ้าดำลงไปก็ปักเลนเลยส่วนทะเลลึกที่ใช้เรือดำน้ำได้ก็อยู่นอกเขตทะเลไทยโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งเรือดำน้ำถ้าดำลงไปก็ปักเลนเลยส่วนทะเลลึกที่ใช้เรือดำน้ำได้ก็อยู่นอกเขตทะเลไทยไอ้ควายดำลงไปก็ปักเลนเลยมึงจะเอาเรือดำน้ำไปดำนาเลยไอ้ควายและที่สำคัญถ้ามึงคิดไม่ออกว่าเรือดำน้ำมันต้องลงลึกแค่ไหนนะมึงเนี่ยมึงจะซื้อเรือดำน้ำไปเนี่ยลอยในเขื่อนนี่เหรอดำในเขื่อนนี่เหรอไอ้ควายจบไปละสวัสดีค่ะ